ดูดวงปี 2026 ด้วยการ์ดสมศักดิ์และชาวบ้านครับ ปี 2026 นี้จะเป็นปีที่ดีสำหรับคุณหรือเปล่านะครับผมมาครับผมสับการ์ดก่อนเรียบร้อยปั๊บใบแรกครับ เป็นนักทำไวน์ครับผมหมายถึงช่วงสิ้นปีนี้คุณเมาหัวล้างข้างแตกแน่นอนนะเมาหัวทิ่มหัวตำแน่นอนนะครับเรามาดูช่วงต้นปีปี 2026 ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ช่วงต้นปีครับช่วงต้นปี 2026 เป็นการ์ดราชายาจกนะครับผมหมายถึงว่าช่วงต้นปีเนี่ยถ้าเกิดคุณเมาหัวล้างข้างแตกมาอย่างหนักหน่วงเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะกลายเป็นยาจกในช่วงต้นปีนะฮะอ่ะต่อมากลางปี 2026 จะเกิดอะไรขึ้นฮะกลางปีเป็นนักขุดแร่นะครับผมหมายความว่าคุณมีโอกาสมีโชค คุณมีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างทองได้นะครับผมในช่วงนี้นะครับผมช่วงกลางปีนะฮะและใบสุดท้ายครับผมช่วงสิ้นปี นักปลูกดอกไม้นะครับผมหมายถึงว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยสิ่งที่คุณบ่มเอาไว้เนี่ยมันจะผลิดอกออกผลออกมาฮะเพราะฉะนั้นปี 2026 ปีหน้าจะเป็นปีที่ดีของคุณแน่นอนครับผมสำหรับใครที่สนใจการ์ดชุดนี้นะครับการ์ดสมศักดิ์และชาวบ้านเปิดวางขายแล้วนะครับผมที่เพจ Picnic Cartoon สามารถสั่งซื้อได้เลยครับผม